ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเราก็เลิกงานพอดีนะครับ นี่ก็เป็นสภาพคนที่เพิ่งเลิกงานก็จะหัวฟูๆประมาณนี้ พอเราเลิกงานแล้วก็มีสุภาพบุรุษสุดหล่อมารอรับเราอยู่หน้าออฟฟิศนี่เองพ่อหนุ่มขี่พี่เช็คมารอรับเราอยู่ที่หน้าตึก จะเป็นใครไปไม่ได้เลย ซึ่งนั่นก็คือตะมอสไก่ต๊อกของผมนั่นเองนะคะพากชื่อตั้งนานแล้วเดินเข้ากล้องมาแล้วแหละอ่านี่นะครับตะมอสก็เป็นคนมารับบาซอกลับจากที่ทำงานนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เนื่องในโอกาสวันครบรอบ หนึ่ง ปี เก้า เดือนของเราสองคนนะคะ เราก็เลยไปพักผ่อนแล้วก็ไปให้ของขวัญตัวเองกันทั้งสองคนนะคะอาซอก็เลยพาตามอสมาซื้อแหวนทองนะคะ เป็นของขวัญวันครบรอบให้กับตามอสเขานะคะ ก็ให้เขาเลือกเองค่ะ เขาจะได้รู้ว่าเขาชอบแบบไหนเนาะยืนมองอยู่นาน แล้วเขาก็จิ้มกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรดีอาซอก็แอบสงสัยนะคะว่าตามอสจะซื้อหรือจะปล้นนะคะ แต่ก็คิดดูดีๆแล้วถ้าจะปล้นน่าจะไม่ได้ก็เลือกได้แล้วนะคะ เป็นวงที่เขาถูกใจเขาก็เลือกมาสองวงนะคะ ก็ จ่ายตังค์นะคะ ตังค์ที่ตามอสนับคือตังค์อาซอนะคะ น้องก็ดูไม่เกี่ยวนะให้ยืนถือเท่ๆเฉยๆให้ยืนถือแอ๊กๆไปงั้นแหละนะคะ จะได้ดูเท่ๆ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปชีวิตที่ดีคืออะไรรู้ไหมคะ น้องคนดูชีวิตที่ดีก็คือชีวิตที่อยู่กับอาซอเคจีนั่นเองนะคะ สุขสันต์วันครบรอบหนึ่งปีเก้าเดือนนะคะ ขอให้อยู่ช่วยกันใช้ตังค์หาตังค์แบบนี้ไปตลอดเลย เขารักเธอนะครับ จุ๊บมั่ว